มันยังอยู่ในโลกโซเชียลคือไถไปยังไงก็เจอฮะนั่นก็คือกรณีของคุณคณะริญญรัตน์หลังจากออกมาเปิดเผยฮะว่าเธอมีการคบหากับคุณฮอตไฮโซเก๊นะฮะหรือหลายคนเรียกว่าท่านทิพย์เนี่ยนะฮะจนกระทั่งเมื่อวานนี้ฮะคุณฮอตหลังจากที่ตอนแรกจะกระโดดตึก
ค่ะ อืม ค่ะ อ่ะ
ปรากฏฮะพอตำรวจคุมตัวไปที่สน.โคกครามสุดท้ายกระโดดจริงๆฮะกระโดดลงจากโรงพักสน.โคกคราม
แต่มีคนก็ซุบซิบกัน
บอกว่า
ลักษณะเหมือนจะเล็งผิดกะจะลงหลังคาเมทัลชีตแต่มันพลาดมากระแทกปูนก็เลยแบบไม่เป็นไปเป็นไปตามแผนไม่กะว่าจะเจ็บขนาดนี้
ทำไมฮะ เออ เออ เห็นบอก
เขาว่าอย่างนั้นนะมีคน
เห็นใช่ฮะ
มีคนเขาเมาส์เออ
เห็นเขาบอกว่ากระดูกสันหลังแตกนะฮะแล้ววันนี้จริงๆยังมีเรื่องต่อเนื่องเพราะโอ้โหพี่เป๊กพอยิ่งขุดยิ่งสาวยิ่งขุดยิ่งสาวบอกทำไมมีพฤติกรรมแบบนี้มานานแล้วก็คืออย่างเช่นอ่ะมีตำแหน่งแห่งหนแล้วก็มีการแอบอ้างอ่ะรู้จักกับนักการเมืองคนนั้นอย่างเมื่อวานเราเล่าให้คุณผู้ชมฟังบอกไหมฮะนะฮะว่าตัวคุณฮอตเนี่ยเขาอ้างว่าก็เป็นที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรี
อืม ค่ะ เอาก็มันมีแชทนะเขาคุยกับคุณอุ๊งอิ๊งอ่ะ
แต่ว่าคุณอุ๊งอิ๊งเดี๋ยววันนี้ค่อยเล่าฮะเพราะวันนี้ถึงขนาดว่าวันนี้เป็นวันประชุมคณะรัฐมนตรีครม.
อ่า ค่ะ
พอดีนักข่าวเลยไปถามนักการเมืองหลายๆท่านเลยนะฮะเหล่าบรรดาครม.เพราะว่า ตัวคุณออสอ้างว่าพ่อตัวเองเนี่ยเป็นที่ปรึกเอ่อเป็นเรียกว่าคุณพ่อของคุณออสเนี่ย
ร่วมก่อตั้ง
ร่วมก่อตั้งพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
วันนี้คุณทักษิณชินวัตรถึงขั้นนะฮะนักข่าวก็ไปถามเรื่องนี้เหมือนกันแล้ววันนี้คุณอุ๊งอิ๊งก็ตอบคำถามนี้เหมือนกันรวมไปถึงทำไมยิ่งขุดวีรกรรมยิ่งเยอะเพราะมันไม่ใช่แค่แชทนะพี่เป็กกี้มันมีอย่างเช่น
อืม
ตัวคุณฮอตตอนที่ยังคบหากับคุณคณะก็ส่งข้อความไปบอกที่รักระหว่างคมนาคมอ่ะเอ่อกับเอ่อศึกษาธิการอ่ะ เอากระทรวงไหนดี
อูเลิศ
ปรากฏคุณคณะบอกคมนาคมดีไหมคะบอกว่ามีเวลาตัดสินใจสิบห้านาทีอ่ะว่าจะได้เป็นรัฐมนตรีอ่ะ
โอ้เลิศจังเลยอ่ะ
เออนะฮะคุณผู้ชมฮะแล้ว
อืม
มีการขุดอีกบอกว่าโอ้โหพอดูประวัติของคุณฮอตโชคโชนฮะ
ค่ะ
และไม่ได้โชคโชนในทางดีฮะคดีเก่าก็เพียบหล่อผู้หญิงก็มีแต่ว่าเอาละเราเอาเรื่องการเมืองก่อนละกันเพราะว่าอย่างที่พี่เป็กกี้บอกคุณฮอตเนี่ยไปอ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็นที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีซึ่งจริงๆตามกฎหมายเล่าแบบง่ายๆที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านนายกเนี่ยตามกฎหมายเนี่ยตั้งได้ห้าท่าน
อืม ค่ะ ค่ะ
คำว่าที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีคือเป็นตำแหน่งส่วนตัว
อ่า
อ่าใช่มันไม่มีฮะในระบบในการตั้งยกตัวอย่างเช่นเหมือนคุณเศรษฐาตั้งอาจารย์วิษณุเครืองาม
อืม
ตอนนั้นเนี่ย อาจารย์วิษณุไม่ใช่ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีแต่เป็นที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีก็เป็นที่ปรึกษาส่วนตัวน่ะ
ส่วนตัว
เป็นที่ปรึกษาส่วนตัววันนี้นักข่าวถามเรื่องนี้กับคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรเลยฮะอ่ะยืนยันเลยไม่รู้จักฮะแล้วก็ขออย่าประชาชนอย่าหลงเชื่อรวมทั้งคุณอุ๊งอิ๊งบอกว่าให้ฝ่ายกฎหมายไปแจ้งความแล้วเหมือนกันฮะอ่ะไปฟังเสียงคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีฮะ
อืม
ก็ไม่จริงไม่เคยรู้จักอันนี้ก็ยืนยันแบบนี้นะคะ แต่ว่าจริงแล้วเนี่ยดิฉันเคยได้ยินแบบเนี้ยมาหลายทีแล้วนะคะเอ่อเรื่องการแอบอ้างนะคะว่าเอ่อ สนิทกับนายก เพื่อนดิฉันเองยังมาบอกเลยว่า เอ่อรู้จักกับคนคนนี้เขาบอกว่าต้องให้งานอย่างนี้อย่างนั้นเพราะเขาสนิทกับนายกไม่มีนะคะดิฉัน ท่านดูประวัติที่ผ่านมาของของครอบครัวด้วยนะคะว่าว่าโดนหลายเรื่องเหมือนกันนะคะถ้าดิฉันจะต้องมาเสี่ยงอะไรแบบนี้ดิฉันไม่ทำอยู่แล้วนะคะ
ก็เป็นการยืนยันจากคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะฮะก็ยืนยันกรณีนายฮอตไฮโซเกที่เอาแชทเนี่ยแอบอ้างว่าคุยกับทางด้านของเอ่อคุณคณะนะฮะก็คือเหมือนกับบอกว่าตอนนั้นเนี่ยไฮโซเก๊เนี่ยหรือว่าคุณฮอตเนี่ยไปหลอกคุณคณะว่าเนี่ยแฟนเก่าอ่ะมีคดีเรื่องของพัวพันเรื่องฟอกเงิน
ค่ะ อืม
เดี๋ยวต้องซื้อไวน์เนี่ยไปให้กับท่านนายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งนะจะได้ให้ท่านเนี่ยช่วยเหลือเรื่องทางคดีประมาณแบบนั้นจนกระทั่งสุดท้ายฮะคุณคณะก็โอนเงินให้ไฮโซฮอตจริงๆฮะไปจ่ายเงินแต่ไม่เคยเห็นตัววายเลยซึ่งคุณอุ๊งอิ๊งก็ยืนยันฮะไม่เป็นความจริงทุกเรื่องเลยเนี่ยนะฮะแล้วคือคุณอุ๊งอิ๊งก็บอกว่าเอาจริงๆเธอเคยได้ยินเหตุการณ์แบบนี้มาหลายครั้งก็คือเอาพูดตามตรงคุณผู้ชมมีคนเนี่ยชอบแอบอ้างว่าสนิทสนมกับนายกรัฐมนตรียืนยันเลยบอกว่าไม่มีนะฮะแล้วก็บอกว่าถ้าดูจากประวัติที่ผ่านมาของครอบครัวเนี่ยนะฮะก็คือเอาจริงๆคนในครอบครัวชินวัตรตั้งแต่คุณทักษิณคุณหญิงพจมานคุณโอ๊คไปจนถึงคุณเอมเนี่ยก็มีคนเอาไปแอบอ้างอยู่บ่อยครั้งว่าสนิทสนมรู้จงรู้จัก
อืม อืม ค่ะ ค่ะ ก็คนดังนั่นแหละเหมือนพี่เพชรจ้าเห็นไหมเขาก็โดนเห็นไหม
เออ คือถูกไหมฮะเพราะว่าอย่างพี่เพชรจ้าก็บอกว่า คนนะเอาเหมือนพี่เป็กกี้ก็ได้อะคนมาขอถ่ายรูปแล้วมี
ต้องให้เขาถ่ายไง
มีไหมพี่เป็กกี้บอกไม่ได้ค่ะถ่ายกับดิฉันไม่ได้
อ่าไม่งั้นต้องถามก่อนว่าคุณค้ายาหรือเปล่า
เออ
ทำธุรกิจสีเทาหรือเปล่าค้ามนุษย์หรือเปล่าคอลเซ็นเตอร์หรือเปล่าอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ไงมันก็ต้องถ่ายคนอยากขอถ่ายรูปอ่ะ
คือ นักการเมืองอย่างคุณทักษิณอ่ะพูดตามตรงหรือแม้แต่วันนี้มานั่งกับพี่เป็กกี้พี่เป็กกี้อ่ะเวลาไปงานไปต่างๆคนมาขอถ่ายรูป
อืม ถ่ายเลยต้องให้ถ่าย
มันเรียกไม่ได้ไงฮะคุณผู้ชมเพราะเป็นบุคคลสาธารณะซึ่ง
ค่ะ แต่ประเด็นว่าเขาเอาไปทำอะไรเนี่ยอีกเรื่องหนึ่ง
อ่า
อืม
ถูกไหมฮะเพราะอย่างอันนี้อันนี้อย่าว่างานนี้นะพี่เป๊กในฐานะที่พี่เป๊กมาทำรายการข่าว
ค่ะ
อย่าให้เกิดเลยละกันสมมติวันหนึ่งมันมีข่าวแบบนี้แล้วมีคนบอกฉันเคยถ่ายรูปกับเป็กกี้อย่างเงี้ย
ค่ะ
พี่เป็กกี้ก็บอกว่าใครที่รู้จักพี่เป๊กตอบได้หมดใครทำงานด้วยพี่เป๊กตอบได้หมดแต่ถ้าเป็นแบบประชาชนทั่วไปแล้วแบบอ้างไม่มีแน่นอน
อืม ค่ะ ไม่มีแน่นอน
นะฮะขณะเดียวกันอ่ะนายกอุ๊งอิ๊งก็ตอบเรื่องนี้ฮะกรณีข้อความที่เป็นหน้าของเธอเองเนี่ยแล้วส่ง direct message หรือว่า ดี เอ็ม เนี่ยไปยังบุคคลต่างๆแล้วขอให้สนับสนุนเงินมันเคยเป็นข่าวอยู่หลายครั้งหรืออันนี้ด้วยความเคารพ
ค่ะ
เคยมีฮะนายกทักษิณคนบอกว่าได้ข้อความจากนายกทักษิณฮะแล้วบอกว่าไงรู้ไหมฮะจะแจกเงินดิจิตอล
อืม
ช่วยโอนเงินค่าเกมหน่อยได้ไหมช่วยโอนเงินค่าเติมเงินเติมเน็ตอะไรอย่างเงี้ยฮะคุณผู้ชมฮะนายกรัฐมนตรีบอก
<laughs> เติมเกม เติมเกมซะก่อนเออ
ดิฉันไม่มีเวลาทำอะไรแบบนั้นหรอกขอสื่อหรือว่าขอพี่น้องประชาชนอย่าได้หลงเชื่อและก่อนหน้านี้ก็เคยมีกรณีอย่างเช่นของคุณทักษิณเนี่ยแหละฮะ
ค่ะ
บอกว่าจะแจกเงินเคยเห็นบ่อยมากซึ่งเธอ นายกก็บอกเลยฮะบอกว่ามันไม่เคยมีเลยขออย่าไปหลงเชื่อหลงกลมันเป็นรูปแบบหนึ่งเหมือนกับ call center เหมือนกันโดยวันนี้ฮะนายกรัฐมนตรีเองก็บอกว่าได้มีการให้คณะทำงานเนี่ยฝ่ายกฎหมายเนี่ยไปลงบันทึกประจำวันแล้วเพื่อเป็นหลักฐานเรื่องของการแอบอ้างนายกรัฐมนตรีหรือว่าการมีบทสนทนาที่ก๊อปจากหน้าจอแล้วไปแอบอ้างกับผู้เสียหายนายกรัฐมนตรีก็ยืนยันนะฮะว่าไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดนะครับ
ค่ะขณะที่รองนายกนะคะนายภูมิธรรมเวชยชัยนะคะแล้วก็ท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วยนะคะท่านก็เปิดเผยถึงเรื่องนี้ค่ะกรณีไฮโซเก๊นะแล้วก็มีการใช้
อืม
คือสองสหนะมีภาพอ่ะ
อ๋อ
มีสองสหเนี่ยขับรถนำขบวนนะเขาก็พูดถึงเรื่องนี้เขาบอกว่า
ครับผม
อ่ะแล้วตัวไฮโซเก๊เนี่ยเขาก็มีการใส่เสื้อพรรคมาถ่ายรูปกับแกนนำพรรคเพื่อไทยเขาบอกว่าเรื่องนี้พูดยากนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเสื้อผ้าแล้วก็ตราของพรรคเนี่ยก็คือใครนิยมชมชอบก็สามารถซื้อได้ถือว่าเป็นแฟนคลับ
อืม คือตามที่ทำการพรรคกับพี่เป็กกี้เขามีขายอยู่แล้วครับพวกเสื้อผ้าพวกเข็มขัดเนคไทอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้คุณผู้ชมชื่นชอบคุณก็ไปซื้อได้เหมือนกับสินค้าทั่วไปอ่ะเออ
อืมเขามีขาย อ่า เนี่ยเขาบอกเขาเปิดขายทั่วไปเหมือนกันเออแต่ทีนี้มันจะดีไหมล่ะพอเรื่องมันเป็นอย่างเงี้ยคนก็เอาไปแอบอ้างนะ
มันมันต้องทำพี่เป๊กเพราะว่าเอาพูดตรงตามตรงนะฮะ
อืม ก็เป็นการสนับสนุนพรรค
มันเป็นการสนับสนุนพรรคมันเป็นการหาเงินของพรรคด้วยวิธีการหนึ่งอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะ ค่ะแล้วเขาบอกว่าเวลาคนดังๆของพรรคนะคะอย่างรัฐมนตรีอย่างแบบว่านายกสส
สส อะไรต่างๆ
เวลาลงพื้นที่เนี่ยประชาชนเขาก็ต้องมาขอถ่ายรูปอยู่แล้วนะคะมันก็เป็นเรื่องที่แบบห้ามกันไม่ได้อย่างที่เราคุยข้างต้น
อืม ใช่ครับ
นะคะส่วนกรณีมีทหารโทรไปเคลียร์เรื่องจะช่วยไฮโซเก๊เนี่ยท่านรองนายกท่านก็บอกว่าตนได้สั่งให้ตรวจสอบแล้วนะโดยสั่งทหารที่เป็นสารวัตรทหารเนี่ยมาตรวจสอบสองนายก็รับสารภาพทั้งหมดแต่ว่าเขาบอกว่าเขาไปขับจริง
อืม
แต่ว่ารถทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่รถของข้าราชการเป็นรถส่วนตัวแต่เอาไปดัดแปลง
เอออันเนี้ยอันเนี้ยก็ต้องหน้าดอกจันนะพี่เป็กกี้เพราะว่ากลายเป็นว่าคืออย่างเนี้ยมัน
อ่า อ่าต้องดอกจัน ไอ้คันเนี้ยก็ไม่ใช่รถแต่ว่าเอาไปดัดแปลงให้มีโวยพี่วอพี่วอ
ถูกต้อง แล้วมันกลายเป็นว่ามันเป็นวันนี้คนพูดถึงตรงนี้เลยครับพี่เป็กกี้บอกว่าการที่สหสองนายรับสารภาพว่าเอารถส่วนตัวไปดัดแปลงนั่นหมายความว่าคุณมีวิธีการหาเงินด้วยวิธีการอย่างเช่นใครอยากจะมีรถนำแบบนี้ก็ไปว่าจ้างได้สิ
ค่ะ ทำได้ ทำได้
เออ
ข้าพเจ้าสมมติว่าคุณตัวอยากจะไปพัทยาคุณตัวอยากไปแบบด่วนคุณตัวสามารถจ้างรถได้
อ่า อืม อืม อ่า
แบบนี้มี
อ่า
จ้างได้จริงๆ
จ้างได้เนี่ยเข้าใจมันมีฮะคุณผู้ชมบางทีมันเป็นข่าวแต่คำถามก็คือมันเป็นช่องโหว่ของระบบราชการหรือเปล่า
อ่า แต่แต่ดัด แต่ดัดแปลงอย่างนี้ไม่ดีนะ
อ่ามันดัดแปลงคืออย่างนี้คุณผู้ชมเราไปขอความร่วมมือจากตำรวจทางหลวงอย่างเงี้ยได้
อ่าเขานำให้ได้
ตำรวจในพื้นที่ได้ขอความร่วมมือ
ค่ะ สมมุติเรารีบจริงๆมีธุระเร่งด่วนจริงๆ
อ่ารีบหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ฮะแต่ถามว่ามันมองอีกมุมนึงไงพี่เป๊กอย่างที่ท่านรองภูมิธรรมบอกบอกว่าอ้าวมันกลายเป็นช่องทางในการทำมาหากินจนสุดท้ายไฮโซฮอตก็เลยเอาวิธีการเนี้ยไปหลอกคุณคณะแล้วไปหลอกคนต่างๆในสังคม
ค่ะ แต่ แต่นี่ไม่ใช่รถหลวงไงประเด็นก็คือคุณดัดแปลงมาเพื่อแบบว่าต้มตุ๋นหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงท่านรองนายกค่ะ
อ่า อืม
ทหารที่เป็นสารวัตรทหารนะครับใส่เครื่องแบบเอามาตรวจสอบเมื่อคืนนี้ก็มีสองนายนะครับสั่งตรวจสอบวันนี้คงจะแถลงข่าวก็ รับสารภาพทั้งหมดรถที่เอามาใช้ไม่ใช่รถราชการเป็นรถในการดัดแปลงนะครับ
เป็นรถส่วนตัวแล้วเป็นเป็นดัดแปลง
อ่าเป็นรถดัดแปลงครับอ่าก็ใส่ใส่ใส่ไฟใส่อะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ถ้าถ้าเป็นรถราชการก็ต้องปลดเลย
ส่วนอาการของไฮโซเก๊นะคือหรือที่เขาเรียกกันน้องหมูกรอบเนี่ยตอนนี้นะคะ
เออนะฮะ
นะคะก็หลังจากที่โดดจากชั้นสามของสน.โคคามลงมานะคะล่าสุดค่ะก็ย้ายไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลย่านสะพานใหม่ค่ะเบื้องต้นนี่นะคะเท่าที่ติดตามอาการนะเขาบอกว่ากระดูกสันหลังแตกอยู่ระหว่างรอทำ เอ็ม อาร์ ไอ นะคะแต่ว่าไม่ได้อยู่ห้อง ไอ ซี ยู ค่ะณตอนนี้ยังพูดคุยได้แต่ไม่สามารถนั่งแล้วก็เดินได้นะคะ
อืมครับผม
คณะเองนี่เขาก็เกือบโดนทัวร์ลงเหมือนกันนะไปไปมาๆก็ทุกคนทุกเพจรวมถึงพี่หนุ่มกรรชัยด้วยก็ออกมาปกป้องว่าก็ต้องนับถือความใจกล้าของคณะ
อ่า อืม ครับ
ที่ ที่ที่เอามาเปิดเผยแล้วก็เอาความแบบต้องสู้อ่ะเขาไม่อยากให้ไปทำคนอื่นอีกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็พูดคณะก็พูดว่าเขาก็แบบว่ามองไม่ได้มองที่รูปลักษณ์ภายนอก
เอามาเปิดเผยเรื่องนี้ อืม ครับ อ่า
เขาก็มองว่าเอออาจจะเป็นคนแบบดีจริงๆเหมือนพี่ไผ่พี่ไผ่ลิก
คุณไผ่วันพ้อยอ่าหรือคุณไผ่ลิกนะฮะ
อ่าพี่ไผ่ลิกอย่างเงี้ยก็ก็เป็นได้เขาว่าอย่างนี้
เออแต่วันนี้นักข่าวก็ไปถามคุณไผ่ลิกเหมือนกันคุณไผ่ลิกก็เลยบอกว่าผมมั่นใจว่าผมเนี่ยหล่อกว่าคุณฮอตแน่นอนนะฮะน้องหมูกรอบฮ่าฮ่า
อ่า อืม น้องหมูกรอบฮ่าฮ่า
นี่วันนี้คุณไผ่ลิกก็ตอบโต้เรื่องนี้อ่ะเดี๋ยวเราค่อยคุยเรื่องของคุณคณะแต่ว่าพี่เป็กกี้ก็ให้มุมที่น่าสนใจตรงนี้เหมือนกันเพราะว่าคือพอเป็น
ค่ะ อืม ต้องนับถือใจคุณเขาเธอเขาเพราะเขาเขาอายอยู่แล้วเขาออกมาอย่างเงี้ยแต่ถ้าเขาไม่ทำ
อ่า
คนคนนี้ก็จะไปหลอกคนอื่นได้อีกเรื่องราวนี้ก็จะไม่เปิดเผยเพราะว่าก่อนหน้าที่เรื่องคณะจะแดงคุณผู้ชมเขาก็มีวีรกรรมเยอะมากอีตาคนเนี้ยอืม
อืม ถูกต้องใช่ฮะอ่ะเอาวิเอาทีละวีรกรรมก่อนละกันนะฮะอย่างเช่นกรณีนี้ฮะวันนี้คุณอัพพัชรพันธ์ประจวบลาภฮะเลขาธิการสถาบันยุวทัศน์แห่งประเทศไทยเนี่ยนะฮะซึ่งอ่ะวันนี้ไปออกรายการพี่หนุ่มรายการโหนกระแสเนี่ยนะฮะและเป็นอดีตหัวหน้าเก่าของนายฮอตฮะเพราะว่าตัวนายฮอตเนี่ยเคยเป็นเหมือนแบบรองเลขาธิการของสถาบันแห่งนี้ก็บอกว่าคือหน่วยงานเนี้ยของคุณอัพเนี่ยเป็นหน่วยงานภาคประชาสังคมทำงานกับหน่วยงานรัฐตัวนายฮอตเนี่ยเคยเป็นรองเลขาธิการของสถาบันและตนเนี่ยไล่นายฮอตออกจากตำแหน่งตั้งแต่ปีห้าเจ็ดและกองปราบเนี่ยไปจับนายฮอตเมื่อปีห้าเก้าฮะเดี๋ยวให้พี่เป๊กบอกว่าเขามีคดีอะไรบ้างเนื่องจากว่าใช้ตำแหน่งไปเรียกรับผลประโยชน์พอมาเห็นข่าวเรื่องของนายฮอตก็ตกใจฮะบอกว่าเนี่ยว่าเขาจะสลดเพราะเคยโดนเรื่องแบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่งแต่ตอนหลังเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลแล้วยังมีการไปแอบอ้างรู้จักกับคนดังต่างๆอีกมีการใส่ชุดข้าราชการชุดขาวเอาชื่อหน่วยงานไปแอบอ้างเรียกรับผลประโยชน์จากคนอื่นๆเนี่ยนะฮะอย่างกรณีของสถาบันเนี่ยนะฮะยุวทัศน์เนี่ยโดนไปเท่าไหร่เจ็ดหมื่นสี่หมื่นก็มีบ้างเนี่ยนะฮะหนักสุดคือใช้ตำแหน่งถึงขนาดบอกเป็นเลขาธิการของสถาบันเลยอะไปหลอกนักธุรกิจว่ามีเส้นสายกับรัฐบาลพรรคเพื่อไทยแล้วก็เคยมีรูปคู่กับอดีตนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ด้วยคือคือตอนนี้ถ้าคุณผู้ชมไปดูตามเพจโซเชียลคือวันนี้ถ้าต้องเล่าวีรกรรมของฮอตทั้งหมดนะฮะ
อ่ะ อืม อืม แหมอันนี้เป็น
เยอะมาก
เรียกเหรอรูปคู่เหรอ
รูปคู่ไม่มีหลายรูปบางทีคือนั่งอย่างเช่นบางทีเป็น
อืม
backdrop กระทรวงสาธารณสุขแล้วไปนั่งแบบเหมือนนั่งแถลงข่าวอย่างเงี้ยซึ่งบางทีเนี่ย
อ่า อ๋อ
มันก็มีหลายหลายภาพหลายๆกรณีด้วยกันนะฮะคุณผู้ชมฮะ
บ้า ไม่ธรรมดาอ่ะ
อ้าวทีนี้ประวัติของเขายังไงบ้างครับพี่เป๊กฮะ
มาดูประวัติของไฮโซเก๊หน่อยค่ะว่ามีหมายติดตัวในคดีฉ้อโกงก็คือเขามี
เนี่ยเนี่ย เออ
หมายติดตัวในคดีฉ้อโกงนะเมื่อปีหกสี่นะย้อนไปในฮอตเนี่ยนะคะยังมีประวัติหน้าคล้ายผู้ต้องหาในคดีที่เกิดช่วงปีห้าเก้าด้วยคุณผู้ชม
ครับ คดีส่วนใหญ่ที่เกิดอะพี่เป๊กเป็นคดีฉ้อโกงประชาชนนะพูดง่ายหรือไปเช่นไปหลอกลวงคน
ฉ้อโกง ฉ้อโกงหกสี่ก็มีห้าเก้าก็มีแล้วก็คดีการจับกุมนะคะรองประธานเครือข่ายนะเปลี่ยนนามสกุลดังอ้างรู้จักผู้ใหญ่ตุนซื้ออสังหามูลค่าร้อยล้านนะคะเมื่อวันที่เจ็ดตุลาปีห้าเก้าแล้วก็ยังพบว่ามีลักษณะคดีเดียวกันเนี่ยก็คือหลอกลวงต้มตุ๋นเนี่ยนะคะอีกเพิ่มนะวันที่ยี่สิบสี่มีนาคมที่ผ่านมาค่ะในฮอตเนี่ยเรียกร้องขอทรัพย์สินมีค่าของผู้เสียหายเนี่ยนะเป็นแหวนเพชรมูลค่า
ครับ อืม
สี่แสน บาทจนผู้เสียหายเข้าแจ้งความนะคะแล้วก็ศาลได้อนุมัติหมายจับแล้วด้วยนะ นะคุณผู้ชมแล้วก็วันนี้คุณกันจอมพลังก็ยังจะพาคณะไปแจ้งความเพิ่มเติมที่กองปราบด้วยเพราะว่าออกรายการกันเนี่ยดูทงดูทองแล้วเนี่ย
ครับผม ครับ
แม่มันเป็นทองปลอมทั้งหมดนะเพชรเพิร์ดเออ
ทองปลอม วันนี้ก็คุณน้ำโมฮะคุณผู้ชมเขาเป็นเจ้าของร้านทองที่เอ่อที่สระบุรีเนี่ยนะฮะหรือสิงห์บุรีเนี่ยแหละขออภัยปกติเราจะนำเสนอข่าวเขาบ่อยเพราะคนจะบางทีคุณฮอตเออไม่ใช่คุณฮอตคุณเอ่อทางคุณน้ำโม
อืม ค่ะ ค่ะ คนเก็บเศษขยะนู่นนี่นั่นเอาไปขายที่อื่นขายไม่ได้เนี่ยนโมเขาซื้อเขาดีคุณนโมเขาน่ารัก
อ่าคนเก็บอะไรต่างๆเศษทองว่ามันมีค่าไหม น้ำโมบอกว่าไปทดสอบในรายการโหนกระแสวันนี้ฮะทองต่างๆคุณผู้ชมฮะ
อืม
ที่บอกว่าห้าสิบบาทต่างๆบอกที่ร้านผมก็มีขายอย่างเงี้ยสามร้อยเอง
อืม ของมั่นเขานะ
ของมั่นอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะแล้วก็ก่อนหน้านี้คือมีการแอบอ้างหลายคนคดีตอนนี้ของนายฮอตตอนนี้ที่ระหว่างกระดูกสันหลังแตกเนี่ยนะฮะคดีอีกยาวฮะเพราะว่าอ่ะอย่างตอนนี้คุณคณะไปแจ้งความพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์บอกว่าตัวฮอตก็เอาชื่อของท่านไปแอบอ้าง
ของมั่นเออ อ่า
ก็ต้องโดนความผิดพรบคอมอีกแล้วตอนนี้ท่านนายกก็แจ้งความหน่วยงานต่างๆก็แจ้งความกันแบบโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลย
เพราะฉะนั้นใครที่เคยโดนนะวันนี้เห็นเพจอีซ้อนะลงอยู่นะคะบอกว่าก็มีน้องคนหนึ่งเขามาแฉพฤติกรรม
อืม ครับ
ไอ้คุณหมูน้องหมูกรอบเนี่ยนะคะบอกว่าเคยมาจีบตัวเองเหมือนกันอ้างบอกโอ้ยซื้อแหวนเพชรทองให้แฟนเก่าไปดูหนังไหม
อ่า อ่า
รอบ วี ไอ พี แล้วเนี่ย สามารถใช้ห้อง วี ไอ พี ที่เซ็นทราได้ไปไปมามาใช้ไม่ได้แล้วก็หายวับไปเลยเดชบุญนะน้องคนนั้นยังโดนหลอกไม่เข้าเส้น
เออ หรือวันนี้น้องเอ่อเพื่อนของน้องที่เป็นหมอฮะก็ถูกตัวเอ่อในฮอตเนี่ยหลอกเหมือนกัน
อืม น่าเพราะฉะนั้นใครที่โดนต้องรีบออกมาแล้วตอนนี้จะได้สิ้นซากถอนรากถอนโคนไป
อืม อ่ะก่อนจะไปข่าวอื่นต่อผมถามพี่เป็กกี้นิดหนึ่งมองกรณีข่าวของคณะกับฮอตยังไงบ้างในมุมของพี่เป๊ก
เอาจริงนะเด็กเด็กฮอตเนี่ยมันเก่งนะแต่ใช้ความรู้ผิดทิศผิดทาง
อืม อืม
ถ้าใช้ความรู้ความสามารถไปในความถูกทิศถูกทางนะจะดีกว่านี้เพราะมีความคล่องตัวนู่นนี่นั่นแต่ดันแบบโออาผิดทิศนึกถึงเรื่องนี้เลยเราเคยดูของโมโนอะ
อืม ครับ อ่า
Catch me if you
if you can
if you can เออเนี่ย
อ่า นะฮะ
อืม
ทีนี้อาถามนิดนึงพี่เป๊กนะฮะคนอยู่ในวงการคนบอกว่าอุ้ยอยู่ในวงการอย่างคณะด้วยความเคารพนะทำไมต้องใช้แอปหาคู่ไม่เจอไฮโซไม่เจอคนดังในวงการหรือรวมทั้งด้วยความเคารพคุณคณะเขาโดนข้อหานี้ฮะ
อืม
อ๋ออยากคบไฮโซอยากรวยนะสิอยากรวยเหมือนเพื่อนในวงการบันเทิงใช่ไหมล่ะที่เวลาพอไปงานสังคมเธอแฟนเธอทำงานอะไรอ่ะว้ายเป็นมนุษย์เงินเดือนเหรออะไรอย่างเงี้ยอ่ะในวงการบันเทิงมันมีไหมขออนุญาตถามพี่เป๊กแบบนักข่าวก่อนเนี่ย
เอาก็ต้องยอมรับว่ายุคนี้มันก็เป็นยุคของความแบบ โออาเนาะเอาจริงๆโออาทุกคนก็เคารพกันด้วยเงินว่ากันไปเดี๋ยวนี้ยุคนี้ทุกคนไม่เคารพกันด้วยความดีแล้วเพราะฉะนั้นดึงสตินิดนึงอันนี้ไม่ได้ว่าใครนะ
อืม โอ้ อ่ะ
ถ้าเราดูคนด้วยความดีจริงๆคุณงามความดีโดยลดตัวเงินลงสักนิดนึงมันก็จะดีแต่อีกแหละสังคมก็เป็นอย่างเงี้ยเวลาไปไหนแฟนเธอทำอะไรว้ายแฟนเธอแค่คนธรรมดากระจอกจังมันก็มีความกดดันในในแต่ว่าลืมนึกถึงไปว่าความดีนี่แหละคืออันดับหนึ่งนะควรจะแบบดูคนที่ความดีแต่เขาก็บอกมาแล้วว่าก็คิดว่าเขาเป็นคนดีไง
อืม อ่ะ อืม อืม
อืม
นะฮะแล้วอ่ะล่ะนอกเหนือจากคือคุณคณะเนี่ยก็โดนทัวร์ลงแต่อย่างที่พี่เป๊กกี้บอกว่าเขายอมมาเปิดเผยเพื่อว่าไม่
ค่ะ ถือว่าเขากล้าหาญนะ
ไม่ถูกใครหลอกอีกแต่สังคมทุกวันนี้อย่างที่พี่เป๊กบอกจริงก่อนจะเข้ารายการยังคุยเลยบอกคือทุกวันนี้มันดาบสองคมจริงนะเพราะว่าทุกคนอ่ะพอมีมือพิมพ์ปุ๊บ
อืม ถูก
พิมพ์ในโซเชียลใครๆก็แสดงความเห็นได้แต่วันนี้มีอีกมุมหนึ่งคนเขามองบอกว่าเพราะระบบราชการมันมีจุดอ่อนพี่เป๊กมันทำให้คนสามารถเช่นหลอกว่าเป็นที่ปรึกษาได้ละหลอกเอ่อไปใช้บริการอะไรนะสหอและสามารถมีรถนำขบวนไปจนถึงมีการแอบอ้างจนกระทั่งมีเหตุการณ์แบบนี้
ค่ะ อืม อ่า แล้วใครจะไม่เชื่อดูดิมาอย่างนั้นนะมีทั้งรถนำขบวนมีทั้งเอาผาดแต่งชุดขาว
เออแล้วตอนนั้นคือ
โอ้
เอาคุณคณะเนี่ยจะไปขอสมรสพระราชทานบอกว่าแล้วคุณคณะบอกที่ปฏิเสธไม่ได้เพราะว่าคือตัวของฮอตทำมาเลยบอกว่าไปขอใบสมรสพระราชทานมาแล้วจะต้องมีการทำพิธีพิธีต่างๆก็เลยปฏิเสธไม่ได้ดังนั้นมองมุมนึงคุณคณะก็เข้าใจในมุมที่คุณคณะมาเปิดเผยแต่มองมุมนึงสังคมก็ต้องมองอีกมุมนึงกับคุณคณะและตั้งคำถามว่าในสังคมเราอะเรายังมีคนแบบนี้อยู่อีกมากไหม
อืม อืม โอ้ ไม่แล้วรอบนี้จะต้องใช้กฎหมายแอบอ้างเบื้องสูงให้คุ้มค่านะกับคนประเภทนี้
อืม อืม
ใช่เป๊กว่า
เพราะตอนนี้คดีของฮอตนะฮะคือตอนนี้คงไม่มีแรงกระโดดที่ไหนฮะกระดูกสันหลังแตกแต่คดียาวเป็นหางว่าวก็ต้องฝากตำรวจด้วยละกันแล้วก็ก็ฝากคุณผู้ชมด้วยละกันบางทีอย่าพิมพ์แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์อย่างเดียว
อืม อืม อืม
วันหนึ่งเราอาจจะถูกหลอกก็ได้เหมือนกันนะฮะคุณผู้ชม
ใช่ เราไม่รู้หรอกทุกคนอยากมีแฟนดีหมด
อ่าใช่ไหม
ทุกคนอยากมีแฟนรวยหมดไม่มีใครอยากมีแฟนแบบ
อืม
ใช่ไหมล่ะ
นะ อ่า
คือวิ่งจับไก่ไปวันๆอย่างเงี้ยก็ไม่ได้อยากได้อย่างนั้นเอาจริงๆเนี่ยเอาถ้าว่ากันตามจริงทุกคนก็อยากได้สังคมที่ดีแฟนที่ดีคนที่
อ่า ถูกต้อง
support ได้คนที่มีเงิน
อืม
แล้วใครจะรู้ว่ามันจริงหรือมันปลอมเพราะฉะนั้นก็ต้องดูให้ดีๆค่ะ